Profita by LH Bank
จัดเต็มแคมเปญการลงทุนลุ้นรางวัลรถไฟฟ้า BYD มูลค่า 1.5 ล้านบาท ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยล้วนให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีนักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากปัจจัยเรื่องของความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจนะคะ อย่างไรก็ตามผู้คนทั่วไปเนี่ยก็ยังคงเลือกที่จะเก็บออมเงิน แล้วก็ลงทุนต่อไปเรื่อยๆ เพราะเชื่อค่ะว่าการลงทุนนั้นจะสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาว โชคดีนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหลายสินทรัพย์ทางการเงินก็เริ่มกลับมาเป็นบวกอีกครั้ง
ปัจจัยบวกเหล่านี้สะท้อนไปยังการเติบโตของตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไทยหรือดัชนีเซ็ตที่ให้ผลตอบแทน 2.35% หรือตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่ดัชนี S&P 500 ให้ผลตอบแทน 6.96% ที่สำคัญอัตราเงินเฟ้อที่เคยอยู่ในระดับสูงก็ส่งสัญญาณชะลอตัวลงมาเรื่อยๆ เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสของนักลงทุนหลายๆคน
ทั้งหมดนี้เสมือนเป็นปัจจัยมหภาคที่คอยสนับสนุนเรื่องของการลงทุน แต่จะดีกว่าไหมหากมีแอปพลิเคชันที่จะช่วยสร้างโอกาสให้เรามีผลตอบแทนที่ดีขึ้น พร้อมยกระดับความรู้ด้านการลงทุนไปอีกขั้น แถมยังสนุกอีกด้วย
ซึ่งหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์เรื่องการลงทุนคงหนีไม่พ้น Profita by LH Bank
Profita by LH Bank น่าสนใจอย่างไร แล้ว LH Bank นั้นได้เตรียมกิจกรรมสุดพิเศษอะไรไว้ให้กับนักลงทุนบ้าง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ธนาคาร Land House หรือ LH Bank นั้นได้พัฒนาแอปพลิเคชันลงทุนในกองทุนรวมที่มีชื่อว่า Profita by LH Bank ที่ไม่เพียงจะรวบรวมทุกๆบริการด้านการลงทุนครบจบในที่เดียว แต่ยังได้คัดสรรกองทุนเด่นๆ จากหลากหลายบลจ.ชั้นนำมากถึง 16 บลจ.และมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเพื่อให้นักลงทุนนั้นได้เลือกลงทุนตามสไตล์ของตัวเอง โดยแอปพลิเคชัน Profita by LH Bank นั้นมาพร้อมกับ 3 ฟีเจอร์เด่นๆ ดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือเปรียบเทียบและวิเคราะห์กองทุนได้ง่ายๆ พร้อมกันถึง 15 กองทุน 2 ก็คือจัดเต็มด้วยข้อมูลข่าวสารและบทวิเคราะห์ด้านการลงทุน และส่วนที่ 3 คือแจ้งเตือนทันใจ อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวกับระบบแจ้งเตือนกำไรขาดทุนได้ด้วยตัวเอง และที่สำคัญนั้น Profita by LH Bank ยังมีผู้ช่วยลงทุนอัจฉริยะส่วนตัว หรือที่เรียกว่า Robo Advisor ที่จะมาช่วยให้เราวางแผนทางการเงินไปสู่เป้าหมายตามความต้องการได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผนตามเป้าหมายชีวิต แผนเพื่อความเติบโตและความมั่งคั่ง แผนตามธีมการลงทุนที่จัดขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งนักลงทุนนั้นนะคะก็สามารถเลือกผลตอบแทนได้ตามความเสี่ยงลักษณะกองทุนที่ต้องการลงทุน รวมทั้งการเลือกลงทุนเพิ่มด้วยตัวเอง หรือจะ DCA ได้ง่ายๆอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แอปพลิเคชัน Profita ยังได้จัดกิจกรรมสุดพิเศษที่จะมายกระดับความสนุกให้กับนักลงทุน โดยการเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรม Profita by LH Bank Mutual Fund Tournament ปั้นพอร์ตสร้างผลตอบแทนพิชิตรางวัลใหญ่ เพื่อลุ้นรับรางวัลสูงสุดเป็นรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto 3 และรางวัลอื่นๆ มูลค่ารวม 1.5 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy Z Flip 4 หรือ Gift Voucher สุดพิเศษจากทาง LH Bank แล้วกิจกรรมดีๆที่ว่านี้มีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกว่าหลักเกณฑ์การเข้าร่วมการแข่งขันนั้นนะคะ ก็คือ 1. นักลงทุนต้องมีบัญชีธนาคารของ LH Bank และสมัครใช้บริการแอปพลิเคชัน Profita 2 ก็คือนักลงทุนต้องเป็นบุคคลธรรมดา สัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป และ 3 นักลงทุนนั้นต้องลงทะเบียนเข้าร่วมการแข่งขัน และลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Profita by LH Bank ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยการแข่งขันนี้นะคะจะเป็นการค้นหานักลงทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีที่สุด จากการลงทุนในกองทุนรวมภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งนักลงทุนนั้นไม่เพียงแต่จะได้ฝึกทักษะการลงทุนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับตลาดขาขึ้น แต่ยังได้ร่วมสนุกพร้อมลุ้นรับของรางวัลทั้งหมด 31 รางวัล รวมมูลค่าประมาณ 1.5 ล้านบาทอีกด้วย ดังนั้นนะคะใครก็ตามที่สนใจการลงทุนในกองทุนต้องไม่พลาดการแข่งขันนี้ค่ะ
สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.lhbank.co.th หรือ LH Bank ทุกสาขา หรือโทร 1327 ได้เลยค่ะ